สวัสดีค่ะ ขวัญ ปิ่นทิพย์อรชรค่ะ นักแสดงจากช่องเจ็ดนะคะ วันนี้ขวัญมีโอกาสได้มาติดฟิล์มที่นี่เลยค่ะ ร้าน Top Sound นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นฟิล์ม SO-KOOL ค่ะ ซึ่งข้อดีของเขาที่ขวัญเลือกที่จะมาติดที่นี่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นฟิล์มที่มืดนอกสว่างใน แล้วก็กันความร้อนกันรังสี ยู วี ได้ดีมากๆเลยทีเดียว ซึ่งแตกต่างจากแบรนด์อื่นที่ขวัญเคยใช้มาเยอะมาก ซึ่งวันนี้แบบพอมาเห็นแล้วก็ประทับใจมากอ่ะดูภายนอกก่อนนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวขวัญจะลองเข้าไปนั่งข้างในแล้วก็ลองขับดูดีกว่าว่าทัศนวิสัยข้างในในการมองเห็นฟิล์มอะไรเงี้ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะเราก็อยู่ในรถกันแล้วนะคะ ซึ่งเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็น ซึ่งมันก็ฟ้าก็จะเริ่มมืดๆแล้ว แต่ว่าอยากให้ทุกคนดูว่าฟิล์ม SO-KOOL ของเราเนี่ยมันเป็นยังไง มันเลิศมาก ชอบมากอ่ะ เพราะว่าขวัญเนี่ยเป็นคนที่ต้องแบบไปทำงานใช่ไหมคะ เราต้องไปกองถ่ายหรือว่าแบบไปใช้ชีวิตอะไรต่างๆอะไรเงี้ย บางทีเราก็ต้องการความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะ ไม่อยากจะให้คนข้างนอกอะมองเห็นว่าในรถเนี้ยเป็นใครเป็นเราหรือเปล่า หรือว่าบางทีไปกองอย่างเงี้ย แบบมีช่วงเวลาที่ได้พักอ่ะ ขวัญก็จะชอบมาแอบนอนในรถ หรือว่าแบบบางทีเข้ามาเปลี่ยนชุดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย ขวัญก็ต้องมาอยู่ในรถ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าข้างนอกจะมองเราไม่เห็นเลย แต่ว่าเราเนี่ยสามารถเห็นข้างนอกได้แบบชัดมากๆเลยค่ะ ลองดูว่ามันชัดจริงๆ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาตอนเย็นด้วยนะ ไม่ได้เป็นกลางวันที่แสงจ้า มันก็ยังชัดอยู่เลยอะ แล้วก็ ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะคะ เพราะในช่วงกลางคืน ปกติยี่ห้ออื่นที่ขวัญเคยติดมา คือขวัญเป็นคนที่สายตาไม่ค่อยดีอยู่แล้วอ่ะ เวลาขับรถตอนกลางคืนนะคะ ขวัญจะมองไม่ค่อยเห็น ขนาดแว่นก็ช่วยไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย เพราะเราติดฟิล์มแบบพยายามติดให้มืด แต่ข้อเสียคือเวลาเรามองกระจกหลังถอยหลังหรือว่าขับปกติอย่างเงี้ย มันก็จะมองไม่ค่อยเห็น แต่ตัวเนี้ยเขาเคลมมาว่า กลางคืนก็ ทัศนวิสัยในการมองเห็นจะดีกว่า เทียบกับรุ่นอื่นๆนะคะ ก็จะดีกว่ามาก ซึ่งขวัญก็ เทียบได้แล้วนะ ในช่วงเนี้ย อย่างสมมุติปกติฟิล์มเก่าขวัญอะ ช่วงนี้ขวัญก็เบลอๆแล้ว ไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นละ อะไรอย่างนี้ ซึ่ง รู้สึกว่าประทับใจมากๆค่ะ ฟิล์ม SO-KOOL มืดนอกสว่างใน และที่สำคัญกันรังสี ยู วี กันความร้อนค่ะ จะทำให้ผิวขวัญเนี่ยไม่คล้ำไปกว่านี้แล้วนะคะ เพราะนี่ถ่ายละครจนแบบผิวคล้ำมากๆแล้วอะไรเงี้ย ทีนี้ขับรถขวัญก็ไม่ต้องเป็นกังวลแล้วว่าแบบแสงแดดที่ส่องเข้ามาเนี่ยทำให้ขวัญผิวคล้ำขึ้น คือเขากันรังสีได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ต้องจัดแล้วล่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ มากันเลยค่ะที่ Top Sound ฟิล์ม SO-KOOL มืดนอกสว่างใน ที่สำคัญคือกันความร้อนได้ดีเยี่ยมค่ะ love เลย สวัสดีค่ะ ขวัญปิ่นทิพย์ค่ะ วันนี้ขวัญเอารถมาติดฟิล์ม SO-KOOL มืดนอกสว่างในนะคะ มาดูข้างนอกกันก่อนเลยค่ะ ว่ามันมืดจริงๆ นี่มองเข้าไปอ่ะถอดแว่นถอดแว่น มองเข้าไปในรถก็คือมองไม่ค่อยเห็นอะไรแทบไม่เห็นเลยนะคะ มาดูข้างหน้าดูข้างหน้า คือมันมืดจริงๆอ่ะมืดนอก แล้วสว่างในจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูค่ะ มาค่ะ ว้าว เอ้ย ข้างในคือสว่างมาก ทัศนวิสัยในการมองออกไปข้างนอกคือดีมาก แต่ว่ามองจากข้างนอกเข้ามา <laughs> มืดมาก เลิศ เลิศมากค่ะ แล้วเขาบอกว่ากันความร้อนด้วยนะคะ กันรังสี ยู วี เพราะฉะนั้นที่สุดค่ะ ฟิล์ม SO-KOOL เซรามิก มืดนอกสว่างใน แล้วก็กันความร้อนได้ดีเยี่ยมค่ะ เริ่มเลย สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นทัศนวิสัยจากการมองจากในรถออกไปข้างนอกนะคะ ของฟิล์มติดรถยนต์ SO-KOOL นะคะ ฟิล์มเซรามิกกันความร้อนที่มืดนอกสว่างในนะคะ ตอนนี้ตอนกลางคืน อันนี้น่าจะ หกสิบ นะคะ หกสิบ ก็คือสว่างนะ เห็นชัดเลย อันนี้ข้างๆ แปดสิบ ก็สว่าง เยี่ยม เยี่ยมยอด ยอดเยี่ยม